อันดับแรกนี่ผมอยากทำความเข้าใจกับ ให้พวกเรา เข้าใจความหมายของปุ๋ย ปุ๋ยนี่หมายถึงอะไร ปุ๋ยนี่ก็หมายถึงวัสดุที่เราใส่ลงไปในดินนะครับ ใส่ลงไปในดินหรือเราจะฉีดพ่นทางใบนะครับ สามารถที่จะ เอาลงในดินก็ได้ หรือจะฉีดพ่นทางใบ บางประเภทนี้ใช้ฉีดเอา แล้วปุ๋ยนั้นก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารที่จำเป็น แก่พืชแก่ต้นไม้ของเรานี่ ซึ่งธาตุอาหารที่จำเป็นก็คือ ธาตุหลักนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดเฉพาะธาตุหลักนะครับธาตุอาหารหลักก็จะประกอบไปด้วยธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม3ตัวนะครับต้องเข้าใจ ว่าธาตุอาหารหลักหนึ่งจะมีอยู่3ตัว NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ซึ่งจะสามารถทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตให้ผลผลิต และก็สืบเผ่าพันธุ์ได้อย่างสมบูรณ์ อันนี้คือธาตุอาหารหลัก3ตัวนะครับ NPK นะครับว่า คือโดยธรรมชาติของต้นไม้นะครับ คือ เขาจะกินอาหาร ไปเลี้ยง ให้มีการเจริญเติบโตจนถึงระยะแก่เนี่ยนะครับต้นไม้นี่ต้องกินอาหารโดยผ่านขบวนการซึ่งเรียกว่าขบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ เขาจะไปสังเคราะห์แสงที่ใบ ซึ่งมีสีเขียวนะครับ ซึ่งสีเขียวนั้นเขาเรียกว่าคลอโรฟิล นะครับซึ่งคลอโรฟิลนี้ที่ใบนี้จะเป็นโรงงานผลิตแป้งและน้ำตาลนะครับหรือคาร์โบไฮเดรตนะครับซึ่งจะเป็นอาหาร ของพืช พูดง่ายๆก็คือว่า พืชจะเอาธาตุหลัก NPK เนี่ยมา แปลงเป็นอาหารที่จะใช้กินได้คือพืชจะกินอาหารโดด เชิงเดี่ยวเลยโดดๆอีกไม่ได้นะครับมันต้องมามีการปรุง มีการสังเคราะห์แสงที่ใบซะก่อน คือที่มีสีเขียวนะครับลำต้นถ้าหากว่าพืชไหนที่มีสีเขียวลำต้นมีสีเขียวก็สังเคราะห์แสงที่ลำต้นได้นะครับ แต่ส่วนมากมันจะสีเขียวอยู่ที่ใบนะครับเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับซึ่งกระบวนการสังเคราะห์แสงนี้ จะประกอบไปด้วยธาตุหลัก3ตัวนั่นแหละ นะครับ จะมีแสงแดดนะครับต้องมีแสงนะครับมีแสงแดดเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะครับที่จะไปช่วยในการสังเคราะห์แสง รวมทั้งก๊าซคาร์บอน นะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำจากดิน จะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะไปช่วยให้ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนั้น ไปสังเคราะห์แสง นะครับ รวมกับคลอโรฟิลนะครับ โดยมีธาตุทั้ง3หลักทั้ง3นั้นที่ได้ จากปุ๋ยนะครับจะทำหน้าที่เป็นเอนไซม์เป็นฮอร์โมนเป็นพลังงานนะครับมาเมื่อสังเคราะห์แสงแล้วจะสามารถเป็นแปลงมาเป็นพลังงานให้แก่พืชได้ นะครับต้องเข้าใจพื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะครับว่าคุณสมบัติของธาตุหลักธาตุอาหารหลัก3ตัวที่ผมพูดนั่นคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเป็นอย่างไร เราถึงจะ นำไปสู่แนวคิด ว่าเราจะใส่อะไรอะไรอย่างไรนะครับเราจะใส่ปุ๋ยอะไรอย่างไร นะครับผมอยากให้พวกเรารู้จักว่าคุณสมบัติของธาตุอาหารหลักนะครับ อันแรกคือตัว N ตัว ธาตุอาหารหลักตัวแรกนี่คือตัว N คือไนโตรเจนนะครับ ตัว N นี่ ทำหน้าที่บำรุงต้นและใบนะครับตัว N นี่จะไปช่วยบำรุงต้นและใบนะครับทำให้ใบนี่มีสีเขียวนะครับตัว N นี่พวกสร้างต้นและใบนะครับต้องจำนะครับว่าตัว N แล้วทีนี้ตัว P คือธาตุฟอสฟอรัส ช่วยในการสร้างรากและเร่งการออกดอกอันนี้ ตัว P นี่จะไปช่วยรากให้เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็หาอาหารได้ดีแล้วก็เร่งการออกดอกนะครับตัว P ฟอสฟอรัส ตัว K นี่คือโพแทสเซียมนี่ จะทำหน้าที่ช่วยในการเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาลที่ได้รับจากการสังเคราะห์แสงแล้วส่งไปยังผลลำต้นหรือหัว ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนั้นๆคือหมายความว่า เมื่อมีการสังเคราะห์แสงแล้วจะเกิดเป็นแป้งและน้ำตาลใช่ไหม ตัว K จะเป็นช่วยในการที่จะ เคลื่อนย้าย แป้งและน้ำตาลนั้นไปยังผล ถ้าเป็นพืชที่ใช้ผลก็ยังไปผล ถ้าพืชที่ใช้ลำต้นก็ยังไปลำต้นพืชที่ใช้หัวก็ไปหัว อย่างเช่นพวกมันต่างๆนะครับพวก แครอท นะครับอันนี้มันก็ตัว K นี่ก็จะไปช่วยตรงนั้นแต่ถ้าพืชผลอย่างของเรานี่หงเป่าสือ มันก็จะ โพแทสเซียมก็จะไปช่วย ในการ เจริญเติบโตของผลนะครับพูดง่ายๆคือตัว K นี่มีผล ตัว P นี่รากและดอก ตัว N ใบลำต้นทำนองนี้นะครับเราจำหน้าที่หลัก คุณสมบัติหลักที่จะ พืชนำไปใช้ประโยชน์ของ NPK นะครับต้องจำนะครับเพราะถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นนี่เวลาเราจะไปใส่ปุ๋ย ให้หงเป่าสือให้ต้นฝรั่งเรานี่มันก็จะเราก็จะใส่ได้ตรงกับระยะที่พืชต้องการนะครับ ซึ่งปุ๋ยนี่ ที่พืชจะนำมาใช้ที่เรานำมาใช้นี่จะมีอยู่2ลักษณะนะครับคือปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยอนินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเรานี่เองนะครับ ซึ่งปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี้จะอุดมไปด้วยธาตุไนโตรเจนจะมีตัว N นะครับจะมีตัว N มากนะครับ ตัว P ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนั้น จะมีน้อยมากนะครับ ไอปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นี่จึงเหมาะที่จะใช้กับพืชที่เราใช้ใบ เช่นผักนะครับ เป็นผัก ที่มี เราต้องการใบ มาใช้ประโยชน์นะครับจะเป็น ถ้าเป็นไม้ผลนี่เราไปใส่ตัว N มากนะครับมีปุ๋ยใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างนี้ไม้ผลมันก็จะเกิดแต่ใบนะครับ ดอกผลก็จะไม่ค่อยเกิดบางทีก็เกิดในลักษณะที่บางคนบอกว่าไอ้ต้นไม้ดูใบนะครับ คือเขามีตัว N มาก ตัว P กับตัว K นี่เขามีน้อยมากนะครับปุ๋ยอินทรีย์ถ้าใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์นี่ส่วนมากจะมักจะเป็นอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ปุ๋ยเคมีนี่ก็ออกก็ ไอชนิดที่สองคือปุ๋ยอนินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีก็เกิดจากสิ่งที่เป็นธรรมชาตินี่แหละครับเขาเอามาสังเคราะห์มาเอามาทำเป็นปุ๋ยเคมีนะครับก็มาจากธรรมชาตินะครับ แต่ปุ๋ยเคมีนี้สามารถที่จะกำหนด ให้ตัว NPK เนี่ยมีจำนวนมากน้อยอย่างไร ได้นะครับ ซึ่งไอตัวนี้จะมีขายตามท้องตลาดที่เราเห็นเป็นกระสอบกระสอบนะครับมีสูตรว่า สูตร15 15 15ก็แสดงว่ามีตัว N อยู่ 15% ตัว P 15% ตัว K 15% นะครับที่สูตรที่เขาเขียนไว้ 0 10 24 24 อย่างนี้แสดงว่าตัว N นี่ไม่มี ตัว P กับตัว K ทำนองนี้นะครับปุ๋ยเคมีนี่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะให้มี NPK นี่จำนวนเท่าไหร่ได้ นะครับ ดังนั้นนี่ ปุ๋ยเคมีนี่ จึงจำเป็นจะต้อง ใช้ ในการทำสวนผลไม้นะครับไม้ผลนี่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปุ๋ยเคมีต่อไป นะครับคือใช้แต่ อินทรีย์นี่ไม่ได้นะครับแต่ต้องการใช้นั้นเราต้องใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ เราจึงจะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและมีผลกำไร ไปพร้อมกันด้วย นะครับเราต้องใช้ให้เหมาะสมมีวิธีการใช้ใช้อย่างไรใช้ตอนไหน ใช้ให้ถูกช่วงใช้ไปแล้วไม่ได้ประโยชน์อย่างนี้ก็เปล่าประโยชน์ก็ เปลืองงบประมาณโดยใช้เหตุนะครับเพราะฉะนั้นนี่ การทำให้ผลนี่จำเป็นจะต้องมีปุ๋ยเคมีนะครับ ซึ่งที่แรกผมทำสวนนี่ใหม่ๆเนี่ยก็ตั้งใจที่จะทำเป็นอินทรีย์อย่างเดียว นะครับจะไม่ใช้เคมีเลย แต่พอมาศึกษาเรื่อง คุณสมบัติของพืชของไม้ผลที่เราจะปลูกนั้น โดยเฉพาะหงเป่าสือแล้ว และก็มาดูเรื่องคุณสมบัติของปุ๋ยแต่ละชนิดแล้วนี่ จึงทำให้ต้องปรับเปลี่ยนว่า แนวความคิดว่าเราจะใช้อินทรีย์อย่างเดียวไม่ได้ เราจำเป็นต้องมีเคมีเข้ามาร่วมด้วย ทีนี้เราจะใช้ยังไง ใช้ให้เหมาะสม นะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ยปุ๋ยเคมีนี่ยังมีความสำคัญต่อไม้ผลนะครับ โดยเฉพาะฝรั่งหงเป่าสือ ซึ่งมีปัญหาในเรื่องการทิ้งลูก สาเหตุหนึ่งที่เขาทิ้งลูกคือต้นเขาไม่พร้อมหนึ่งละสองเขาไม่มีธาตุอาหารสะสมอยู่ในลำต้น ที่จำเป็นต่อผล นะครับ โดยเฉพาะตัวกลางกับตัวท้าย ไอ้ธาตุอาหาร ที่จำเป็นต่อผลก็คือตัวกลางกับตัวท้ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่ เมื่อเขาต้นเขา ยังสะสมอาหารไม่เพียงพอ สะสมตัว P กับตัว K อยู่ในลำต้นไม่เพียงพอ เขาก็จะทิ้งลูก อันนี้คือจึงทำให้ปุ๋ยเคมีมีความสำคัญ กับการติดลูกของหงโปสีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ในการให้ปุ๋ยเราต้องมีวิธีการที่จะทำให้ทั้งให้ต้นเขาเจริญเติบโต มีความพร้อม และมีการสะสมอาหาร มีการสะสมแร่ธาตุที่จำเป็นที่เขาต้องการ นะครับ ผมก็อยากจะนำเสนอถึงแนวคิดในการให้ปุ๋ย เนี่ย ฝรั่งหงเป่าสือที่เราปลูกนี่นะครับว่า ในช่วงเล็กๆจนถึงก่อนที่จะเขาจะติดดอกผลนี่คือช่วงเล็กถึงช่วงเป็นสาวเอาพูดง่ายๆผมจะใช้ สูตร ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ นะครับ อาจจะเป็น15 15 15 หรือ16 16 16 โดยใช้ควบคู่ไปกับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก นะครับ สาเหตุที่ผมใช้ควบคู่ไปกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักคือ เราจะใช้เคมีอย่างเดียวเลยได้ไหม ก็ได้นะครับ แต่คุณสมบัติของเคมีอีกอย่างหนึ่งนี่ มันมีความเป็นกรดนะ ถ้าใช้แต่เคมีอย่างเดียวนี่มันก็จะทำให้ดินเราตายเร็ว ดินจะเสียเร็ว ดินจะเป็นกรดพูดง่ายๆ คือคุณสมบัติของปุ๋ยเคมีเขาเป็นกรดใช่ไหมครับ เมื่อเจอน้ำฝนน้ำฝนก็มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นกรดเจอกรดก็ยิ่งกรดก็ยิ่งดินก็ยิ่งจะกลายเป็นกรดนะครับ แต่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยเขาจะ มีฤทธิ์เป็นด่างนะครับกรดเจอด่างมันก็จะทำให้ ดินเราคงสภาพ ดินเรามีความเป็นกลาง นะครับ มีความสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นนี่ผมจะใช้ ปุ๋ยเคมีควบคู่ไปกับปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักนะครับช่วงเล็กๆนะครับช่วงเล็กๆนี่ แต่พอเขาช่วงเขาจะติดผลนี่ ก็มาเปลี่ยนเป็นตัวกลางและตัวหลังสูง นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกนี่ก็ควรเป็น มูลสัตว์ปีกพวกขี้ไก่ขี้ค้างคาวอะไรทำนองนี้นะครับเพราะขี้ไก่ ขี้เป็ดขี้ไก่นี่จะ มีตัว N สูงอยู่แต่ตัว P กับตัว K ก็มีบ้าง มีมากกว่าขี้วัวนะครับก็ปุ๋ยคอกนี่ ก็ควรเป็น ขี้ไก่แกบทำนองนี้หาได้ง่ายนะครับ แต่ปุ๋ยเคมีนั้นจะให้ตัวกลางและตัวหลังสูงนะครับตัวหน้านี่แทบจะไม่มีเลยจะขึ้นต้นด้วย0 24 24 48 48หรืออะไรทำนองนี้ที่เราก็เวลาเราไปเลือกซื้อปุ๋ยเคมีแล้วก็ เราก็เอามาใช้ให้เหมาะสมกับช่วงระยะเวลาที่พืชนั้นต้องการ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนี่ที่ช่วงเล็กๆเนี่ยทำไมผมใส่สูตรเสมอๆใช่ไหมครับเพราะผม พอช่วงเล็กมันกำลังเจริญเติบโตสร้างลำต้นสร้างใบ ตัว P กับตัว K นี่ไม่จำเป็นต้องใช้ไม่ได้เลยใช้ยูเรียอย่างเดียว คือสาเหตุที่ใช้สูตรเสมอก็อยากให้ ฝรั่งเรานั้นมีการสะสมตัว P กับตัว K ไปด้วย นะครับ ไม่อยากให้เขาเจริญแต่ใบอย่างเดียวใช้ยูเรียอย่างนี้ มีแต่ตัวหน้าอย่างเดียวแต่เขาไม่มีตัว K ตัว P กับตัว K สะสมไว้มันก็จะส่งผลต่อ การติดผล เพราะฉะนั้นนี่ผมก็เลยให้เขาสะสมตลอดเพราะฉะนั้นช่วงเล็กก็ยังมีตัว P กับตัว K ให้เขาได้กินอยู่ นะครับแต่ช่วงติดผลนี่ถึงมาเปลี่ยน ชัดๆเลยไม่ให้มีตัวหน้าให้มีน้อย นะครับ อันนี้คือการให้ปุ๋ย ที่ในแนวคิดที่สวนเราทำนะครับ ทีนี้เราให้ยังไงถึงจะบอกว่าให้ถูก ให้เหมาะสมการให้ปุ๋ยนี่ครับ ปุ๋ยเคมีนี่อย่าลืมว่าปุ๋ยเคมีมีการสลาย นะครับ สลายเพราะฉะนั้นนี่ ในแนวคิดของผมคือผมจะให้น้อยๆ ให้เขาน้อยมาก พูดง่ายให้น้องเขาน้อยแต่บ่อยครั้ง รักษายันมันต้องรักมากนะครับแต่รักให้นานๆนะครับ ให้น้อยๆจะบ่อยครั้งคือหมายความว่า ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับจะให้อย่างเช่นว่าถ้าเล็กๆอยู่ในกระถางผมจะใช้หยิบ นี่ก็แค่ว่าหยิบ2นิ้วประเภทหยิบแบบประเภท2นิ้วใช้2นิ้วหยิบ ปุ๋ยนั้น มาใส่ นิดเดียวนะครับอาจจะมีอยู่ 6-7 เม็ด อย่างนี้มีเม็ดปุ๋ยอยู่อย่างนี้ผมก็หยิบไปอย่างนี้ต้นใหญ่มาก็ให้เพิ่มขึ้นให้เพิ่มให้เหมาะสม โดยใช้หลักการว่าถ้าให้เขามากเขาก็กินได้แค่นั้นนะครับ ไอ้ส่วนที่เหลือมันก็จะเสื่อมสลายไปแล้วมันก็ จะเปลืองโดยใช่เหตุ นะครับให้เราคิดถึงว่า ลูกเรานี่อายุ1 ปีนี่1 ขวบนี่เราต้องการให้เขาโตเร็วๆเราก็เอาข้าวหุงข้าวให้เขา วันละ10 หม้ออย่างนี้ จริงๆแล้วเขาก็กิน แค่ที่เขากินได้นะครับ ให้มากเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถที่จะ ได้รับประโยชน์มากนะครับเขาก็จะมี กินได้ตอนนั้นผมถึงบอกว่ารักน้อยๆให้บ่อยครั้งอาทิตย์ละครั้งให้เขาทีละนิดก็ได้กินตลอดเพราะฉะนั้นนี่การสูญสลายเปล่าประโยชน์ของปุ๋ยนี่จะไม่มีนะครับอันนี้คือหลักการที่ทางสวนของเราใช้ นะครับ อีกหลักการหนึ่งที่ ซึ่งพวกเราไม่ค่อยคำนึงนะครับแต่ผมอยากฝากไว้ว่าให้เข้าใจนะครับว่าไม่มีน้ำไม่มีแดดไม่มีประโยชน์นะครับเราใส่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเลยมันเราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็อยู่คงทนอยู่อย่างนั้นนะครับเวลาเหมาะสมมีแดดมีน้ำมันก็จะนำมาออกมาใช้ได้แต่ปุ๋ยเคมีนี่ถ้าเราใส่ตอนไม่มีแดดไม่มีน้ำนี่ มันก็จะเสื่อมสลายไปในอากาศนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เราจะใส่ปุ๋ยเคมีเราต้องดูด้วย บางทีนั่นช่วงนี้มันฝนตกชุก เป็นอาทิตย์อาทิตย์แทบจะไม่เห็นเดือนเห็นแต่วันเลยอย่างนี้ เห็น ใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีแดดหรือเราใส่ตอนที่ไม่มีน้ำใส่แล้วไม่ได้รดน้ำใส่แล้วไม่มีฝนตกมันก็ ไม่สามารถที่จะละลายไปในดิน ก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นนี่เราต้องคำนึงใส่ปุ๋ยก็ดูตามาตา ดูหน้าดูหลังด้วยว่ามันมีแดดไหมมันมีน้ำไหม นะครับเพราะฉะนั้นต้องคำนึงถึงตรงนี้เราถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด